วันนี้แม่พาทุกคนมาที่โครงการปลาอยู่เย็นย่านราชพฤกษ์ค่ะ พามาชิมก๋วยเตี๋ยวไก่เบตง Signature สุดอร่อยเด็ดเข้ามาดูกันเลยร้านสะอาดน่ารัก และเมนูที่ขาดไม่ได้เลยก็คือหม้อไฟ Signature ค่ะ น้ำซุปคือนัวมาก เป็นน้ำซุปสมุนไพรจีนตามตำรับชาวเบตงเลยค่ะทุกคน แล้วเส้นนะ ก็มีให้เลือกเลยทั้งเป็นบะหมี่เหลืองหมี่ขาวหรือเส้นเล็กค่ะ เนื้อไก่คือดี นิ่ม ละมุน แต่ไม่เละนะคะ นี่ในหม้อไฟก็จะมีเกี๊ยวหมูด้วย อร่อยเลิศที่สุด แต่แม่นี่นะชอบซุปเปอร์นี่มากเลย ทรีนไก่กับทุกคนเลิศอ่ะเมนูทานเล่นก็มีอีกมากมายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นนี่เลยเกี๊ยวหมูกรอบอร่อยน้ำจิ้มคือเลิศหรือข้าวหน้าไก่ที่มีทีเด็ดอยู่ที่ซีอิ๊วที่ไม่เหมือนใครค่ะ กรือโป๊ะก็ดีทุกคนไปสั่งกันได้เลยนะ ใครแวะมาย่านนี้ต้องแวะมาชิมนะคะ อร่อยทุกเมนูเลย แม่ขอยกให้เป็นร้านเด็ดในดวงใจเลยจ้า